คุณสุวินปัจจุบันนี้อายุ60ปีนะครับ
ค่ะ
นะฮะ60ปีมีปวดขาปวดกระเพาะกรดไหลย้อน
เยอะแยะเลยค่ะ
อันไหนแรงสุดเลยฮะ
ปวดขาค่ะ
ปวดขาปวด
ปวดขาปวดไหล่ลงมาค่ะเอวลงทั้งแถบเลยค่ะ
ขาปวดไหล่ เอวลงมาโอ้โห
ทั้งแถบเลยค่ะ
ตรงไหนไม่ปวดบ้างฮะ
หัวใจมั้งคะ
หัวใจ
อ่า
หัวใจมันปวดไม่ได้นะฮะ ทราบไหมฮะสาเหตุที่ปวด
ก็คงจะเป็นเดินมากค่ะเพราะว่าเป็นแม่ค้า
เป็นไหมคะ
ลอตเตอรี่เพราะฉะนั้นจะเดินเดินมากก็เลยทำให้ปวด
เดินมากก็เหมือนกับออกกำลังกายมาก
ก็มันคงจะมากเกินนะคะ
อ๋อมากเกินอือฮะ
ค่ะ ก็หาหมอกินยา ทุกอย่างทำให้มันหาย ยาแก้ปวด
กินอะไรบ้างฮะ ทุกอย่างเลย
คลายเส้น
อ่า
ค่ะ ก็ พอทานยาพวกนั้นเข้าไปก็ กระเพาะค่ะ
ไอตระกูลหรือว่า กลุ่มของยาที่ทานพวกคลายเส้นแก้ปวดทำไมมันถึงไปส่งผลกับ ระบบของกระเพาะอาหาร
ค่ะ เพราะว่ายาพวกนี้มันจะไปยับยั้งการสร้างสารชนิดหนึ่งที่หลั่งในทางเดินอาหารนะฮะ
ครับ
ซึ่งสารตัวนั้นจะทำหน้าที่หยุดยั้งการหลั่งกรด แล้วก็ทำให้เมือกเนี่ยหลั่งออกมาเพื่อปกคลุม ทางเดินอาหารไม่ให้เกิดการระคายเคือง
อืม
ทีนี้สารตัวนั้นก็คือพรอสตาแกลนดินนะฮะ
อืม
พวกยาระงับปวดแก้การอักเสบที่เราเรียกเป็น
เอนเซด
NSAID เนี่ยนะฮะพวกนี้มันจะไปยับยั้งการสร้างพรอสตาแกลนดินที่ทางเดินอาหาร
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีเมือกเคลือบใช่ไหมฮะ
ครับ
กรดก็ไม่ได้หลั่งตามเวลา
อืม
คือปกติกรดมันจะหลั่งเมื่อเราทานอาหาร
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้มันก็จะหลั่งออกมาได้ตลอดเวลาเพราะมันไม่มีสารที่จะไปยับยั้ง
อืม
โดยปกติถ้าทานยาพวกนี้จะต้องทานพร้อมอาหาร
ครับ
ทานพร้อมอาหารก็คือเมื่อทานอาหารเสร็จแล้วก็เอายาใส่ปากแล้วก็ค่อยดื่มน้ำ
ตามเลย เอ
นะฮะ
ค่ะ
อทานอย่างนั้นด้วยไหมฮะคุณสุวิน
ค่ะ มีทั้งยาเคลือบยาลดยา แก้อาเจียนค่ะเพราะว่ามันจะมีอาการจุกเสียดบอกไม่ถูกค่ะ
อืม อันนี้ที่คืออาการกรดไหลย้อน
มัน ค่ะ
คุณหมอบอกไหมฮะ
ค่ะบอกค่ะ
แล้วคุณหมอแนะนำยังไงฮะ
ก็ ทานยา
ให้ทานยาอย่างเดียว
ทานยาทานอาหารให้ตรงเวลาแล้วก็ อย่ากินแล้วนอน
อย่ากินแล้วนอน
นี่คือสาเหตุของกรดไหลย้อนค่ะ
คราวนี้ใครบอกว่า Operation BIM หรือว่า BIM ของเราเนี่ยช่วยได้
ก็บังเอิญก็กดทีวีดูนั่นดูนี่ไปเห็น คุณหมอพอดีค่ะเขาสัมภาษณ์กันเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ฟังดูเขาก็มีอาการปวด ถึงขนาดจะผ่าหรืออะไรนะคะ
อืมอืมอืม
ก็เห็นมีเบอร์โชว์ขึ้นมาก็เลยลองดูเพราะเราลองมาสารพัดแล้ว
ครับ
ก็โทรหาเขาก็ ให้ติดต่อคุณอนุสราอะไรเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาก็คุยเขาก็เลยสั่งมาทานเลยค่ะ สั่งสีเขียวค่ะเป็นสีเขียวค่ะ
ทานสีเขียวก่อนอ่าฮะ
ก็ไม่ทราบว่ามันจะมีกี่สีนะก็เลยบอกว่าเล่าอาการให้เขาฟังว่าเราเป็นนี้งี้เขาบอกอันคุณป้าก็ทานสีเขียวไว้ก่อนก็ เอามาเลยค่ะโทรก็
อ่าฮะ
ส่งมาให้นะคะ
ครับครับ
ก็ทานไป ชุดแรก ก็อย่างที่เขาแนะนะคะให้ทานก่อน ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ทานก่อน2 เม็ดแล้วก็ก่อนนอนอีก2 เม็ด ก็ทานไปสัก เกือบจะหมดของ
หลอดนะฮะ
หลอดนะคะ
อ่าหมดกระปุกนะฮะ
ก็อาการรู้สึกว่าจากที่เราเคยปวดมากๆมันก็หายซาไปเลยบางทีลืมจากช่วงที่เคยปวดไหล่สองข้างนะ
ครับครับ
มันลืมไปแล้วว่ามันหายตอนไหนก็ไม่รู้
คือมันหายไปตอนไหนไม่รู้
แล้วพอขาเราไม่เจ็บไม่ปวดใช่ไหม
ก็ทำงานได้ก็ลืมไปอีก
ก็ไม่ทรมานก็คือเราไม่ต้องไปกังวลกับความเจ็บปวดแล้วไงคะ
เออเออ
ก็ทานตัวนั้นไป
อันนั้นเป็นผลแรกที่เกิดเหรอฮะ
ก็ใช่ค่ะเพราะว่าเราลองยาทุกอย่างทั้งนวด ทั้งยาหมอแก้ปวดแก้อะไรเนี่ยมันไม่หายอ่ะพอเราทานตัวนี้เสร็จแล้วเอ๊ะทำไมมันปกติแล้วจะนั่งกับพื้นทำสมาธินี่นะจะนั่งไม่ได้นะคะ
ครับครับ
นั่งโอ้โหทรมาน พอทาน
อืม
บีมเขียวเนี่ยค่ะ ไปนั่งสมาธิ มันนั่งได้แฮะทุกทีฉันจะตายอยู่แล้วนั่งไม่ได้เลย
อ่า
ก็ยังบอกพวกว่าเนี่ยฉันทานไอ้ตัวนี้ไปนะว่า เนี่ยฉันนั่งได้เห็นไหมทุกทีเขาก็เห็นว่าเราทุรนทุรายกันนั่งสมาธินั่งไม่ไหว
ครับครับ อืม
ตอนนี้ฉันนั่งสบายเลย
แล้วกระเพาะล่ะ
ก็พ่อก็ ไม่ต้องไปหาหมออีกแล้วค่ะ ไม่ต้องกินยาหมอ
คือเหมือนหายไปไม่รู้ตัว
ค่ะเขาไม่ต้องไปหาอีกแล้วก็ทานบีมเขียวมาตั้งแต่เดี๋ยวนี้ค่ะ
ตอนที่เป็นกระเพาะนี่ต้องทานยังไงฮะมีทานยาอะไรเป็นประจำไหมฮะ
ก็ยาที่คุณหมอเขาให้มานะคะ
เป็นยาเคลือบ
มีทั้งเคลือบ แก้มันมีทั้งแก้ปวดเคลือบแก้อาเจียนเพราะมันมีอาการพวกนี้อยู่ไงคะ
อืมอืมอืมแต่พอทานบิมไปแล้ว
ก็ต้อง ค่ะก็พอทานตัวนี้คือยาตรงนั้นคืองดไปเลยไม่ต้องไปหาอีกแล้วค่ะ ไม่ต้องไปลง
คือรู้ตัวเลยหยุดไปเลย
ค่ะหยุดเลยค่ะ ไม่ต
เออ้
องไปทานเขาว่าบางทีเราก็โทรถามคุณอนุสราว่าเอ๊ะตัวนี้มันมีสารอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าทำไมเราทานอย่างอื่นมันต้องเยอะมัน
ไม่หาย
ไม่หายแล้วเธอเราทานตัวนี้แล้วทำไมเราดีขึ้น
แล้วดีขึ้นสองสามอย่าง
ก็ค่ะ ดีขึ้นทีนี้ว่าลืมไปแล้วนะคะว่าปวดไหล่ด้วยไงคะ
<laughs> คือโดยปกติเนี่ยเวลาทานยาชนิดหนึ่งมันจะช่วยรักษาบรรเทาอาการหนึ่งคือทานยาแก้ปวดก็คือไม่ปวด ทานยาแก้อักเสบก็คือจะไม่อักเสบ อาจารย์พิเชษต้องตอบแล้วครับว่าทานบิมทำไมมันช่วยได้ทั้งกล้ามเนื้อเมื่อยล้า
ครับ
โรคกระเพาะ อ่า
ก็เพราะว่า เรากำลังแก้ไข อาการผิดปกติทั้งหลายที่ต้นต่อ อาการผิดปกติทั้งหมดเนี่ยมันมาจากต้นต่อเดียวกันมันมาจากสาเหตุเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับสาเหตุนั้นก็คือว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง มีอาการกระตุ้นเยอะเกินไป
ครับ
เม็ดเลือดขาวเม็ดนั้น ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่า คือ T helper 2 T helper 2 แล้วมันก็จะหลั่งสารทั้งหลายแหล่ซึ่งทำให้เราเกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองนะฮะ
อืม
โรคปวดโรคอาการอักเสบทั้งหลายแหล่นะครับ เมื่อเราใช้แคปซูลสีเขียว 2 แคปซูล 4 แคปซูลต่อวัน
ครับ
มันก็จะไปลด TH2
อืม
โดยการไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งคือ TH1
ครับ
ซึ่งตามธรรมชาติในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยามันก็จะไปกด
กด
TH2 ให้ไม่แสดงอาการเพราะอาการของ TH2 ก็ลดลงนะครับ
อืม
นอกจากนี้แคปซูลเดียวกันเนี่ยก็ยังไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง เรียกว่า T regulator
อ่าฮะ
ไอ้ T regulator ตัวเนี้ยก็เป็นตัวควบคุมให้ร่างกาย ไม่ให้ มีเกิดการสร้างอะไรมากไปของ TH1 TH2
ครับ
และ TH17 คือเป็นตัวควบคุมทั้งหมดเมื่อเราไปควบคุมไม่ให้ไอ้สิ่งที่มันสร้างมากเกินไปจนทำให้เราเกิดอาการปวดทั้งหลายแหล่เนี่ย
ควบคุมทั้งหมด ครับ
มันลดลงนะฮะอาการเหล่านั้นมันก็หายไปหมดนะครับ
อืม อืม
กรดไหลย้อนก็ดีอาการปวดตามกล้ามเนื้ออะไรทั้งหลายก็ดีมันเกิดขึ้นจาก TH2 เยอะไปเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นแคปซูล4แคปซูลต่อวันในการทดลองของในห้องแลบของเรา
ครับ
มันชัดเจนนะครับมันเพิ่ม TH1 แล้วก็ไปกด TH2 เพิ่ม T regulator แล้วก็ไปกด TH2 เป็นอาการทำให้ร่างกายของเราจัดการกับความผิดปกติด้วยตัวเราเอง
ครับ อย่างอาการของคุณสุวินเองเนี่ยมีทั้งปวดเมื่อยมีทั้งกระเพาะมีทั้งกรดไหลย้อนต้องเพิ่มปริมาณการรับประทานเข้าไปไหมฮะ
นะครับ 4 เม็ดต่อวันเนี่ยเหลือเฟือ
ถือว่าอยู่ละ
อยู่แล้วนะครับ
ไม่ใช่ว่าโรคหนึ่ง4 เม็ดโรคหนึ่ง4 เม็ด
คือไอ้4 เม็ดนั้นมันครอบทุกโรคเพราะทุกโรคที่พูดถึงมันมาจากต้นตอเดียวกัน
มันครอบหมดเลยนะ อ่า
คือ TH2 เยอะไป
เพราะนี้ก็จะแตกต่างกับหลักการของยา
ครับ
ทางเภสัชวิทยา
คือจริงๆทางยามันดูที่ปลายเหตุ
อ่า
นะครับเราบอกว่าเรากำลังปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลแล้วถ้าภูมิคุ้มกันในร่างกายสมดุลแล้วเราก็จะดูแล
อ่าฮะ
อาการผิดปกติในร่างกายของเราได้ทุกอาการ
ครับ อืม
ผมอยากจะเน้นเพียงนิดเดียวว่าอาการปวด ข้างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากการปวดกระดูกหรือกระดูกเสื่อม
ครับ
ถ้าปวดเกิดจากกระดูกเสื่อมแล้วไปกินสูตรสีเขียวแล้วก็จะปวดมากขึ้น
อาจจะมีอาการปวด
จะปวดมากขึ้นเพราะมันจะมีการสร้าง
อื ม
TH17 มากขึ้นอาการปวดจะมากขึ้นแต่อาการนั้นนี่ไม่ใช่
อ๋อ ครับ
อาการนี้เกิดขึ้นจากการที่ปวดกล้ามเนื้อนะฮะซึ่งไม่ใช่เกิดจากการปวดกระดูกหรือการเสื่อมของกระดูก
ครับ
ไม่ใช่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองไอจาก TH17
อืมนี่ทานต่อเนื่องมาเท่าไหร่แล้วฮะ
ก็คงจะ ปลายตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วค่ะ
ปลายปีที่แล้ว ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่อย่างนี้
ก็ทานอยู่ค่ะตอนนี้ก็เหลือ
1 เม็ด
2 เม็ดเช้า
2 เม็ดก็คือเช้าเม็ดก่อนนอนเม็ด
เช้าก่อนนอนเม็ดค่ะ
กระเพาะไม่กลับมา
ก็ไม่ต้องไปหายามาทานอีกแล้วค่ะ
กรดไหลย้อนนะครับ
ก็ปวดไหลย้อนต้องใช้เวลาค่ะ ตัวนี้ต้องใช้เวลาค่ะ
ค่อยๆดีขึ้น แล้วปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยที่เป็นมากๆไม่มีแล้วก็คงจะมีเล็กๆน้อยๆที่เรายังแบบฝืนบางที ช่วงก่อนนั้นไปเดินดอยกับพระอาจารย์หลวงพ่อ
ครับครับ
ไปเดินตั้ง3 คืน 4 วันดอยถนนนะคะ
โอ้โห ต่อเนื่องเหรอฮะ3 คืน4วัน
ไปกับเป็น ศิษย์ของหลวงพ่อวิริยังสินโทนะคะเพิ่งไปดอยมินถนนเมื่อเดือนมีนานะคะไปเดินค่ะดอย
โอ้โห
ไปแบกเป้อีกต่างหากนะคะ
โอ้โห
สัมภาระของเรานะคะ3 คืน 4 วันต้องแบกนะคะ
ครับ
กินนอนอยู่บนนอนเสร็จเพราะฉะนั้นนะถ้าหากไม่ได้ทานบีมตัวนี้นะคะสงสัยจะไปไม่รอดนะคะ
ได้บุญฮะได้บุญ
<laughs> นี่ไปกลับมานะคะ ก็ ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ทำให้เราต้องทรุดลงไปอะไรค่ะ
ดีครับ ดีครับได้กุศลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับที่รายการนี้อยู่ในสถานี TNN 2 แล้วก็ท่านได้ให้ความสนใจติดตามตลอดเวลา ไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน แล้วก็เราก็ยินดีมากว่ารายการของเราก็อยู่โยงคงพันมาถึง 5 ปี แล้วตลอดระยะเวลาที่ 5 ปีที่ผ่านมาท่านก็ได้เห็นผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเรา มาให้สัมภาษณ์ว่าเขามีสุขภาพชีวิต สุขภาพคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้อากาศซึ่งเป็นอาการที่ง่ายมากตลอดจน อาการที่หนักมากอย่างเช่นมะเร็งนะครับ ซึ่งเราก็อธิบายตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเราเนี่ยไม่ใช่ยานะมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งเราสกัดเอาพืช5สารคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะ แล้วก็นำเอาสารที่ปรับระดับภูมิคุ้มกันเหล่านี้ มาเสริมกันเสริมประสิทธิภาพกันลักษณะที่เสริมฤทธิ์กันซึ่งทางภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่า synergism เพื่อให้ทรงประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ปรับระดับภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แล้วร่างกาย ที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็จะดูแลสุขภาพด้วยตัวของท่านเอง งานเหล่านี้ มันเป็นที่ สนใจของคนก็จริง แต่หลายๆท่านก็บอกว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ที่ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถดูแลอาการ หลากหลายถึงขนาดนั้น เป็นไปได้หรือเปล่าว่าผลิตภัณฑ์นี้ อาจจะมีการเสริมใส่สเตียรอยด์เข้าไป หรืออาจจะมีการเติมยาที่ไม่ควรที่จะเติมเข้าไป ผมก็อยากจะเรียนว่าพวกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้คือจรรยาบรรณที่เรายึดมั่นตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้ มีมาตรฐานที่ชัดเจนเราต้องเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำนั้น โมเลกุลใด ในผลิตภัณฑ์กำลังทำอะไรกับผู้บริโภคและทำอย่างไรกับเซลล์ในร่างกายนะครับ เมื่อเรามั่นใจตรงนั้นแล้วเราก็คำนึงถึงความปลอดภัยและเมื่อปลอดภัยแล้วจึงได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกสู่ผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลายๆคนมีตั้งคำถามในช่วงปีต้นๆบัดนี้คำถามเหล่านั้นมันหายไปหมดแล้วนะครับก็อยากจะเรียนว่า แม้กระนั้นว่าก็ตามเราได้มีการทลายกำแพงความไม่เชื่อมั่น ลงไปได้มากพอแล้ว แต่งานวิทยาศาสตร์ของเราก็ยังดำรงต่อไปนะฮะนักวิทยาศาสตร์ของเราจะไม่หยุดนิ่งเราก็ค้นคว้าวิจัยพัฒนาต่อไปของเราไปเรื่อยๆปัจจุบัน อาการผิดปกติในร่างกายแทบทุกอาการ ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ช่วยได้ มันมี อาการที่หนักกว่านั้น ซึ่งหลายๆคนว่าคิดว่ามันจะไม่มีสิ่งใดมาช่วย นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วย HIV ได้ เรามีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้เรามีความเข้าใจว่าและมั่นใจว่าเราจะสามารถพัฒนาความรู้ของเราให้ครอบคลุมไปดูแลสุขภาพของผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินเรื่อยมาตลอดมาปัจจุบันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ การวิจัยพัฒนาของเรายังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ5 ปีผ่านไปแล้ว อีก5 ปีมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่ทราบ แต่ว่างานวิจัยของเราต้องเดินต่อไปนะครับเพื่อจะให้เป็นพื้นฐานวิทยาศาสตร์ที่สร้างความเชื่อถือและสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนคนไทยและมวลมนุษยชาติต่อไปครับ